สวัสดีเชียงใหม่ค่ะ
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง
ที่นี่คือบ้านข้างวัดค่ะ ตลาดชุมชนสุดชิคในเชียงใหม่เลยค่ะ ที่เดินแล้วก็จะรู้สึกว่า feel good สุดๆไปเลยค่ะ
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะ
ที่นี่ก็ตกแต่งสถานที่นะคะร่มรื่นมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีต้นไม้ค่ะทำให้เวลาเราเดินเที่ยวค่ะ ก็คือเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะก็จะมีโซนขายของค่ะ มีทั้งขายของกินของใช้เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เป็นงาน handmade ค่ะ ร้านนี้คือสวยจานค่ะ เป็นร้านแบบแนวเสื้อผ้าพื้นเมืองค่ะ ขึ้นไปแลสักนิดที ไปกันต่อค่ะ บอกเลยค่ะว่าที่นี่มีมุมถ่ายรูปมากมายค่ะลักค่ะลุยค่ะเอ๊ะ สำหรับไส้กาแฟนะคะ ก็มาเดินเล่นมานั่งปล่อยกายปล่อยใจจิบกาแฟ ฟังเสียงนกเสียงกาที่นี่ได้เลยค่ะ รับรองว่าฟิน หรือว่าจะมานั่งชิลๆค่ะ นั่งวาดรูปอยู่ในสวนบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ
Wow.
สำหรับที่นี่นะคะก็เหมาะที่จะไปเดินเล่นเรือพาเด็กๆนะคะ มาฝึกวาดฝึกเพ้นนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีงานฝีมือให้ได้ฝึกได้ลองทำกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพ้นจานกระถางต้นไม้งานมาเช่
เปเปอร์
งานแก้วงานทักงานทองาน อื่นๆอีกมากมายสายอาร์ตนี่ไม่ควรพลาดกันแล้วกัน
Every step I take,
ดีๆแบบนี้นะคะร่มรื่นเย็นสบายไปเดินเล่นหนังชิลๆได้ทั้งวันไม่น่าเบื่อเลยค่ะทุกคน
single day, every
ใครชอบการเที่ยวแบบฟินๆแบบนี้ก็ตามเรามาเลย
thinking of the day.